สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาพี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่า add ไลน์จ้ะพี่0840659180จ้ะพี่จ๋ารายการแรกจ้ะพี่รายการแรกจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะคะมีรอยจานนะพี่รายการนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะเขียนว่าหลวงพ่อเงินนะพี่แล้วจะมีรอยจานนะคะพี่นะคะ จะมีรอยจานนะคะพี่นะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะ700 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดนะปอกไม้ด้ามไม้จ้ะพี่จ๋าก็จะเป็นเชือกถักจ้ะพี่นะคะจะเป็นเชือกถักนะพี่นะตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่3ดอกพี่ตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่3ดอกนะพี่นะรายการนี้นะหนูขอไว้ที่ 1,400 บาทจ้ะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ 1,400 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นทรงขุดว่านเล่มเล็กนะพี่ จะเป็นมีดทรงขุดว่านเล่มเล็กจ้ะพี่นะคะ 1,400 บาทพี่มีพศบอกด้วยนะ มีพศบอกด้วยจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นทรงขุดว่านเล่มเล็กพี่นี่คือสันมีดนะพี่นะคะ นะคะพี่ขา 1,400 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,400 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะสนใจยังไงภาพไม่ชัดอุ้ยภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ไลน์นะขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่0840659180ใจมีตะกรุด3ดอกนะพี่ใจมีตะกรุด3ดอกนะพี่นะเนี่ยค่ะสวยงามมากพี่นะคะ เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขอไว้ที่ 1,400 บาทจ้ะพี่ 1,400 บาทปลายทาง50 บาทพี่ส่วนรายการจะพี่จ่ายเป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านหนูตัดออกนะพี่นะเพราะว่า จะได้เห็นกันพี่นะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดช้างให้นะคะพี่ขาเขียนว่าพศ2497พี่ชุดนี้500 บาทพี่นะคะ ชุดนี้500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทนะภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่นะคะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่นะเนี่ยค่ะพร้อมใบค่ะพี่นะคะแล้วก็เป็นถุงจ้ะพี่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าปิดไปนะคะพี่ขออนุญาตซูมนะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าปิดไปนะคุณลูกค้าก็จะได้เป็นแบบนี้ไปให้จ้ะพี่นะคะหนูจะใส่แบบนี้ไปให้จ้ะพี่นะคะหนูจะใส่แบบนี้ไปให้เลยพี่นะคะ พี่จ๋า500 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทพร้อมโอนทางร้านบริการจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะแล้วทางร้านนะพี่นะจัดส่งด่วนทุกรายการจ้ะพี่จ๋าเชื่อใจได้ค่ะพี่ขาจัดส่งไปรษณีย์ไทยนะพี่นะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นตะกรุดคุ้มข้างหลวงพ่อทองสุขพี่700 บาทจ้ะ เป็นของหลวงพ่อทองสุขนะเป็นคุ้มข้างนะพี่นะเนี่ยค่ะอันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการจ้ะพี่นะคะอันนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าลิงหรือหนุมานนะพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะพี่ตำหนินะเพราะว่าเป็นของเก่าของที่สะสมนะพี่นะแล้วก็อย่างก็เป็นของหม่องมาได้นะพี่นะรายการนี้500 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จะเป็นเต่าพี่เต่า500 บาทจ้ะเนี่ยค่ะ เต่านี้500 บาทจ้ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อพี่นะคะเก่าๆสวยๆพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นลูกสะกด เนื้อเมกสิทธิ์จ้ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อนะลงรักนะพี่600 บาทจ้ะมีรอยจานนะคะพี่มีรอยจานนะไม่ทราบหลวงพ่อค่ะพี่นะคะ เป็นลงรักค่ะพี่เนื้อเมกสิทธิ์600 บาทจ้ะพี่จ๋าสิงตัวเล็กจ้ะพี่ สิงตัวเล็กๆไม่ทราบหลวงพ่อเช่นกันนะพี่นะอันนี้500 บาทพอจะพี่ขายวัดใจนะ เพราะว่าแม่ค้าก็ไม่ทราบเนื้อจ้ะพี่เหมือนมีรอยจานนะนะคะ มองชัดไหมจ๊ะพี่ถ้าไม่ชัดพี่ไลน์นะพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมพี่นะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าปูสุกจ้ะ ปูสุก500 บาทพี่นะคะมีรอยจานนะพี่ต้องสังเกตดูดีๆค่ะ ปูสุก500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดนะเป็นประหลัดขิกพี่600 บาทจ้ะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะมีจานนะพี่นะมีจานเล็กน้อยนะพี่นะคะจะมีจานเล็กน้อยนะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ600 บาทจ้ะนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่นะเป็นทรงประหลัดขิกนะพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะลิ <laughs> เป็นอาตะกรุดจ้ะพี่อันนี้600 บาทจ้ะนะคะเป็นเกลียวๆนะพี่นะ เป็นเกลียวๆจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่เกลียวๆสวยๆนะพี่นะนะคะ พี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงปู่บุญพี่600 บาทจ้ะพี่นะคะ เขาเขียนว่าหลวงปู่บุญนะคะพี่หนูก็อ่านตามที่เขาเขียนนะพี่นะนะคะ พี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นสร้อยค่ะพี่ค่ะแต่เป็นปู่เอี่ยมนะเป็นสร้อยพร้อมตะกรุดปู่เอี่ยมพี่800 บาทจ้ะ เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดปู่เอี่ยมพี่นะคะ เขียนว่าปู่เอี่ยมนะคะพี่นะคะตรงตะกรุดทุกดอกจะเขียนว่าปู่เอี่ยมพี่จะเขียนว่าปู่เอี่ยมปู่เอี่ยมทุกดอกนะนะคะ พี่จ๋า800 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนะคะ800 บาทจ้ะพี่นะคะสร้อยพร้อมตะกรุดปู่เอี่ยมพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่800 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นข้อมือนะปู่สุขพี่ เป็นข้อมือปู่สุขพี่ขาข้างๆจะมีรอยจานพี่ข้างๆจะมีรอยจานนะ นะคะพี่สวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋า700 บาทจ้ะเป็นหลวงปู่สุขนะพี่นะหายากนะพี่ขานะคะเป็นข้อมือนะซื้อฝากลูกฝากหลานได้นะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นพระง่างตาแดงพี่700 บาทเช่นกันจ้ะอันนี้คือสภาพใต้ฐานพี่นะคะ เป็นพระง่างตาแดงตาแดงๆนะคะพี่ขานะคะด้านหลังจะมีห่วงมีรูนะพี่นะสามารถแหย่เชือกใส่ไปได้จ้ะพี่นะคะพี่จ๋า700 บาทจ้ะ เต่าจ้ะพี่จ๋าเต่าแต่ด้านหลังเป็นพ่อทวดนะอันนี้700 บาทจ้ะ ไม่ทราบเนื้อพี่นะไม่ทราบเนื้อพี่นะคะ เป็นเต่าพ่อทวดอยู่บนด้านหลังพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่500ขอโทษจ้ะพี่700 บาทจ้ะ เป็นเต่านะพี่หลวงพ่อทวดอยู่บนหลังเต่านะพี่นะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่เป็นตะกรุดนะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะ พี่จ๋า700 บาทจ้ะนะคะอาจจะมีหักนะห่วงตรงนี้นะพี่แล้วก็จะมี ห่วงจะมีเศษผ้าจีวรจ้ะพี่ด้านในจะเป็นทรงคล้ายๆหลวงพ่อทบหรือเปล่าที่ก็ไม่มั่นใจนะคะพี่มีสีแดงสีขาวสีน้ำเงินจ้ะพี่นะคะ พี่จ๋า700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นปิดตาจัมโบ้พี่600 บาทจ้ะ ปิดตาจัมโบ้หลังแบบนะพี่นะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะ กล่องไม้ขีดพี่กล่องไม้ขีดนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่พ่อทวดนะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่คุณแผนคู่พี่ คุณแผนคู่นะคะ พี่600 บาทจ้ะพี่อยู่ในกรอบพลาสติกหน้าเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะนะคะ คุณแผนคู่พี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่ พ่อทวดจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปิดตาจ้ะพี่เชือกถักนะเป็นเชือกพันนะพี่เปิดหน้าเปิดหลังนะ พี่จ๋า600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นปิดตาเชือกพันนะพี่นะเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่เป็นปูดูจ้ะพี่นะคะ ปูดูนี่700 บาทนะคะพี่นะคะองค์พระนะจะเป็นสีทองนะพี่องค์พระจะเป็นสีทองนะคะพี่ขานะคะสวยงามมากพี่นะคะ พี่จ๋า700 บาทจ้ะส่วนรายการสมเด็จแหวกม่านพี่600 บาทจ้ะ เป็นสมเด็จแหวกม่านนะพี่นะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะพี่จ๋าอันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญกลมพ่อกลวยนะส่วนรายการนี้จะพี่เป็นฤาษีจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อนะคอมหนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะแต่หนูเรียกว่าฤาษีนะพี่นะหนูขอเรียกว่าฤาษีนะพี่500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นพระกิ่งเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อเมกะพัดองค์ดำนะพี่ลงรักลงทองนะพี่หน่อยๆนะพี่รายการนี้600 บาทจ้ะรายการนี้หนูเปิดแบ่งปันนะพี่600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการจะเป็นคงทองจ้ะพี่หลวงพ่อเต๋นะจะเป็นหลวงพ่อเต๋พี่500 บาทจ้ะพี่นะคะเขียนว่าคงทองนะพี่นะรายการนี้500 บาทจ้ะส่วนรายการจะเป็นรูปหล่อพ่อเงินจ้ะพี่อันนี้ไม่ทราบพิมพ์นะ รู้แต่ว่าองค์นี้สวยงามมากพี่รู้แต่ว่าองค์นี้สวยงามมากพี่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่นะคะเป็นก้นระฆังนะพี่นะจะเป็นก้นระฆังนะพี่นะรายการนี้ค่ะพี่ขา500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยนะพี่นะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอจ้ะพี่รายการนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะปิดตายันยุ่งจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะพี่นะคะ500 บาทเช่นกันจ้ะ ผึ้งจ้ะหรือว่าแมลงไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่ได้มาแบบนี้นะ ไม่ทราบอาจารย์ไหนสร้างนะพี่นะมีลงรักนะพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋าเขย่านะ แต่ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรพี่นะคะ500 บาทจ้ะ เขย่ามีกิ่งมีเสียงดัง แต่หนูไม่ทราบว่าอะไรนะพี่นะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่500 บาทจ้ะ ลีลาจ้ะพี่นะคะ เนื้อชินหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่เปิดแบ่งปันนะ500 บาทจ้ะ เปิดแบ่งปันพี่500 บาทจ้ะพี่จ๋าชินราชจ้ะ ชินราชพระพุทธชินราช500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่นะคะ หลวงพ่อทวดจ้ะพี่เนื้อเมกสิทธิ์พี่600 บาทจ้ะนะคะ หลังหนังสือนะพี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะไอ้เมกพัดพี่ขออภัย เป็นเนื้อเมกพัดพี่นะคะ600 บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ มีองค์600กับ500นะพี่จะปิดองค์500 600แจ้งได้นะพระผงสุพรรณพี่นะคะ พระผงสุพรรณหรือนางพญาไม่มั่นใจนะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่วัดบางคลานนะพี่นะ500 บาทจ้ะ ปลายทาง50 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงพี่นะคะ500 บาทพี่ เหรียญก่อโบราณไม่ทราบที่พี่500 บาทเช่นกันจ้ะมีห่วงนะพี่นะคะ อันนี้จ้ะพี่เหรียญพระครูเดิมพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะ600 บาทพี่ เหรียญจอบเหรียญหลวงพ่อเงินพี่เหรียญหลวงพ่อเงินนะนะคะ พี่จ๋า600 บาทจ้ะ ปลายทาง50 บาทพี่เหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะ สมเด็จพี่วัดเกตมั้ง500 บาทจ้ะนะคะ เป็นสมเด็จวัดเกตนะ500 บาทจ้ะพี่โอเคไหมจ๊ะพี่ขา EP นี้หนูมีแค่นี้นะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดนะพี่สามารถโทรหาหนูหรือว่าแอดไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะรบกวนพี่ๆนะคะคุณลูกค้าก่อนคุณลูกค้าใหม่ที่น่ารักนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยค่ะพี่สวัสดีจ้า